นี่มาตลาดนะคะ มากรอกน้ำเต้าหู้ช่วยลูกชาย จะได้ขายดีๆค่ะ
เอ๊ะแถวอันนี้
5 บาท 5 บาทนะคะ น้ำเต้าหู้ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ โอ้ยตาย โอ้ยห่อนมาใส่กู บริตักโดนบอกมันยังห่อนคักแต่ รถไฟเต็มที่แล้วบ่
บ่ได้หยัง
เต้าหู้5 บาทค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยนะคะ น้ำเต้าหู้ค่ะ ที่หน้าตลาดสดนะคะ ตลาดสดบึงกาฬค่ะ ขายกันช่วงเวลานี้แหละค่ะ ตักตักอาจารย์ให้หน่อยนะ เอาค่ะเอาเงินให้หน่อย โอ้ยรวยจังเลยนะคะนู่นค่ะ มาถึงก็ได้ตังค์แล้วค่ะ รวยรวยค่ะ ขายดีๆรวยๆค่ะ สุดยอดของความขายดีนะคะ